นางไม้ โดยวสันต์ปัญจมี ตอนที่เจ็ด เพียงเพลาต่อจากนั้นก่อนสิ้นแสงตะวันแฝดน้องได้สิ้นใจด้วยทนพิษบาดแผลไม่ไหว อำมาตย์เร่งสั่งการให้เตรียมฝังทรัพย์ทั้งหมดไปพร้อมกับพระองค์ พระนมมีความรักใคร่ผูกพันเสมือนบุตรีไม่อาจระงับความโทมนัสไว้ได้เข้าไปแย่งดาบของทหารมาปลิดชีพตนความคมตัดเส้นเลือดที่คอสิ้นใจตามนับว่าใจเด็ดนัก ท่านอำมาตย์เห็นความตายเช่นนั้นควรประกาศเสียงดังฉะฉานไปยังเหล่านางกำนัลที่ติดตามมาบ้านเมืองมีภัยขอพวกเจ้าจงเสียสละเถิดหากสู้ทนต่อไปหนทางเบื้องหน้าไม่แคล้วเงื้อมมือโจรป่าห้าร้อยและบรรดาเพศภัยในป่าอันอุดมเหล่าข้ามิอาจจะปกป้องได้จนถึงที่สุด ไม่นานจากนั้นนางกำนัลก็ได้พลีชีพเป็นอันมากติดตามเจ้านายไปโลกหน้า ราชทรัพย์ถูกฝังไว้รวมกับพระศพซึ่งมีต้นตะเคียนใหญ่เป็นที่กำหนดหมายให้จดจำเรื่องที่เหนือความคาดหมายได้เกิดขึ้นเมื่อพระธิดาแฝดพี่ได้หายองค์ไปพร้อมกับหลวงภักดีได้คลาดไปจากคมดาบของท่านอำมาตย์ที่ต้องการเอาตัวไว้เป็นผีเฝ้าทรัพย์ทั้งคู่ นับแต่บัดนั้นดวงวิญญาณของนางผู้เต็มเปี่ยมด้วยบรรดาศักดิ์ได้ไปบังเกิดใหม่โดยอาศัยพญาไม้เป็นภพภูมิวันดีคืนดีวงดนตรีมโหรีได้บรรเลงขึ้นเหล่าเทพเทวาชั้นกุมะเทวาและรุกขเทวาได้มาชุมนุมเพื่อชมการระบำรำฟ้อนของเหล่านางกำนัลขับกล่อมเจ้านางผู้เต็มเปี่ยมด้วยทรัพย์และบริวารแม้เปลี่ยนภพภูมิยังคงมีมุญญาธิการมาก ผมคล้ายจะได้ยินตำนานเนี่ยจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านโปรดบอกผมเถอะเจ้าหญิงแฝดทั้งสององค์มีพระนามว่าอะไร เธออ้ำอึ้งใช้นิ้วกรีดเช็ดน้ำตาก่อนจะตอบคำถามพราน เธอชื่อสุวรรณเกษรฉันได้ยินพวกนางบริวารเรียกชื่อเนี้ยส่วนแฝดพี่ชื่อสุวรรณมาลี ต้องขืนใจเอ่ยชื่อออกมาดวงตาคู่นั้นมีแต่ความตื่นเต้นไม่อยากว่าตนเองจะฝันได้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ ชื่อเดียวกับผู้หญิงสาวคนนั้นที่คุณแพทเจอมาเมื่อตอนหัวค่ำสิครับและหญิงวัยกลางคนก็มีชื่อว่าทองดีผมพูดถูกไหม อาการนิ่งของเธอคือคำตอบแล้วเรื่องราวก็ถูกบรรยายต่อไปเป็นภาพที่เลื่อนไหลเหมือนวิดีโอถูกเร่งสปีด ป่าวังตะเคียนได้มีสองผัวเมียมาอาศัยจับจองแผ้วถางป่าเพื่อปลูกพืชยามหน้าแล้งเข้าป่าล่าสัตว์ไม่เคยได้อดเนื้ออาศัยอยู่จนสืบลูกสืบหลานจนกาลเวลาได้หมุนไปตามวงรอบนับได้ร้อยปี ชุมชนแห่งนี้ถูกเรียกขานว่าวังเจ้านาง ผู้นำหมู่บ้านรุ่นหลังเมื่อชรามากขึ้นท่านได้ส่งลูกชายไปร่ำเรียนวิชาอาคมจากครูดีต่างถิ่นเมื่อกลับมาเกิดคิดมักใหญ่ใฝ่สูงอยากได้แม่เจ้าผู้สิริโสมมาเป็นเมียหนุ่มฉกรรจ์หลายคนล้วนฮึกเหิมเมื่อมีผู้นำด้วยเคยสบพบพักนางกำนันแต่ละนางล้วนหน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพราใครอยากได้สมโส ซ้ำร้ายในบ้านที่แก่จนงอกหมดหัวแล้ว ไม่ได้คิดห้ามปรามความคิดทุรยศนี้ของลูกชายกลับเห็นคล้อยตามด้วยเห็นแก่ราชสมบัติไม่ใยดีต่อบุญคุณที่ได้อาศัยบารมีแม่เจ้าปกเกล้าคุ้มหัว ทำนาได้ข้าวเต็มยุ้งทำพรานได้เนื้อไม่เคยได้อดอยากภัยจากสัตว์ร้ายและโรคภัยบรรดามีล้วนถูกขจัดปัดเป่าสิ้น แล้วในคืนหนึ่งเจ้าลูกชายในบ้านผู้โอหังได้กระทำการประลองฤทธิ์กับแม่เจ้าแม้ไม่ประสบผลอันใดไม่กำชัยชนะและไม่พ่ายแพ้ผู้ติดตามไม่มีใครถึงแก่ชีวิตทุกคนกลับมาสุขสำราญกับสาโทไม่ได้ขาดในสมองยังคงครุ่นคิดหาทางเอาชนะ หารู้ไม่ว่าภัยได้มาเยือนแล้วโรคอหิวาได้เริ่มฆ่าชีวิตของลูกบ้านไปทีละคนพอตกกลางคืนมีเสือและหมาในมากมายมากินสัตว์เลี้ยงแม้คอกจะกั้นไม้ไว้แน่นหนาเพียงใดคืนหนึ่งจะไม่พ้นวัวควายต้องถูกลากไปกิน อ้ายอีทุกคนต่างรู้ดีอาเพศที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านมาจากการกระทำของผีสางเมื่อพวกในบ้านไม่ไปขอขมาต่อแม่เจ้าทุกชีวิตจะต้องพบกับความวิบัติคนที่คิดอ่านไวได้ถอนเสาเรือนพาลูกพาเมียย้ายหนีมีส่วนน้อยเท่านั้นได้รอดไปได้จากภัยสารพัดในป่านับตั้งแต่สัตว์ร้ายที่มันคอยตะครุบเอาตัว ไม่นานนายบ้านกับลูกชายคนกาลีบ้านก็ได้สำเนียกถึงความผิดของตนเชื้อโรคร้ายบิดลำไส้คล้ายมีผีมาสิงโสกัดกินเครื่องในแม้หนังดีฟันแทงไม่เข้าแต่ไม่อาจจะต้านทานอหิวาตกโรคชีวิตต้องถึงการอวสานในที่สุดหมู่บ้านเจ้านางชุมชนกลางป่าจึงได้ร้างนับแต่บัดนั้น ดวงวิญญาณพ่อลูกข้อนี้กับบริวารคนหนุ่มฉกรรจ์ถูกจองจำให้เป็นทาสรับใช้แม่เจ้ากลางวันอาศัยอยู่ในร่างของสัตว์ป่าหมูโทนกระทิงหมาในหมีควายกลางวันที่ออกหากินกลางคืนเจตพูดจะออกจากร่าง เที่ยวออกลาดตระเวนป้องกันอาณาเขต เกิดตายวนเวียนซ้ำๆซากๆอยู่เช่นนี้จนกว่าจะหมดกรรม เรื่องราวมาจวนจบนิมิตภาพคู่ของหลวงภักดีกับสุวรรณมาลีแฝดผู้พี่ทั้งสองได้เวียนว่ายตายเกิดตามแรงบุญของบุญกรรมอีกหลายชาติใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนต่างกับสุวรรณเกศรที่ยังดำรงสถานะนางตะเคียนตลอดมา ฉันว่าทหารนายนั้นนะรูปร่างคล้ายอารันผิดกันที่ผิวดำแดงกับไว้หนวดแม่เจ้าอาจต้องการอารันคนรักเก่าในอดีตชาติไปอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ ผมก็เห็นด้วยคุณอารันจะต้องเป็นเป้าหมายของนางไม้จึงไปหลอกล่อมาจากหนทางไม่อย่างนั้นคุณอารันคงไม่โวยวายให้รถหยุดจะต้องมีอำนาจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เห็นในตอนนั้น แต่ฉันเชื่อนะว่ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรา ในความฝันภายหลังภาพนิมิตหายไปแพทบอกว่าจะโดดลงไปช่วยอารันหากแต่ได้มีชายแก่หนวดเครายาวรุงรังนุ่งห่มด้วยหนังเสือมาปรากฏต่อหน้าท่านลอยอยู่ในอากาศแล้วยกมือข้างหนึ่งขึ้นห้ามน้ำเสียงของท่านบอกว่าอย่าลงไปมันอันตราย ต้องเป็นปู่ฤาษีแน่ท่านมาปกป้องเราแล้วพรานพลนึกถึงฤาษีนารอดท่านเป็นบรมครูผู้อยู่ในไสยเวทมนตราและสรรพวิชาทั้งปวงผู้บูชาท่านจะต้องอยู่ในศีลธรรม น่าจะจริงในฝันของท่านบอกว่าศัตรูรู้แล้วว่าพวกเจ้าทั้งสองอยู่บนเนี้ยเมื่อใดที่เสียงมโหรีหยุดลงพวกผีป่าจะจู่โจมเข้ามาพร้อมๆกันเมื่อนั้นจงยิงปืนไปที่แสงสว่างที่สุดที่เห็นบนเรือนอย่าได้ชักช้า พอสิ้นคำพูดเธอมองลงไปเบื้องล่างนางรำได้โปรยกลีบดอกไม้อันเป็นการอำนวยพรต่อแขกอันใกล้จะสิ้นสุดงานเลี้ยงลงแล้วพอมองเบื้องบนพระจันทร์เดือนเพ็ญโคจรใกล้แต่ขุนเขามองเห็นได้แต่เรือนยอดของแมกไม้ เมื่อมองที่นาฬิกาข้อมือพรายน้ำสว่างในความมืดบอกเวลาตีสี่ได้แต่ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้สว่างโดยเร็วเถอะ หากหมู่บ้านและผู้คนได้อันตรธานไปเป็นอันชัดแน่มันคือภาพลวงตาจากอำนาจเร้นลับ อำนาจที่ไม่เป็นมิตรหากไม่ได้พรานลำพังเธอคงไม่รอดไปจากป่านี้แน่ๆ พรานพลรู้สึกเจ็บหน่วงในอกมีความคิดตรงข้ามกับแพท ที่ตนเอง รอดจากอาถรรพ์ป่ามาได้เพราะเธอเป็นคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงแผ่บารมีปกป้องลำพังคนตระบัดสัตย์เช่นตนคงถูกผีร้ายเล่นงานถึงชีวิตไปตั้งแต่แรกแล้ว ร่างที่แน่นิ่งไปนานค่อยใช้ศอกยันตัวลุกขึ้นมาก่อนเสียงดังอึกอักในลำคอมืออีกข้างคว้าปืนเพื่อใช้ยันตัวลุกนั่งได้สำเร็จด้วยท่าทรหดยังมีอยู่มากหญิงสาวรู้สึกอัศจรรย์ใจไม่คิดว่าคนที่ตกอยู่ในอาการโคม่าจะยืนหยัดขึ้นมาได้อีกยังพออุ่นใจเขาจะรอดปลอดภัย ไม่เกินสองโมงก็จะสว่างพวกมันเอาเราแน่สมัยที่ผมกับนายอาทรก็เคยเจอศึกใหญ่แบบเดียวกันเนี่ยคราวนี้รู้เคล็ดแล้วจะเอาชนะได้ยังไงพ่อปู่ฤาษีชี้ทางรอดให้เราแล้ว ในความมืดไม่อาจจะเห็นยิ้มหยันของพรานพลที่มีต่อภัยที่หาโอกาสจู่โจมเข้ามา พรานอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมฉันน่าห่วงแทบแย่ น้ำเสียงแหบพร่าของหญิงสาวโดยไม่คาดคิดปืนไรเฟิลล่าสัตว์ถูกส่งให้เธอมันคือคู่มือของพรานสมัยหนุ่มแน่นแม้สัตว์สาบานจะไม่ฆ่าสัตว์ป่าอีกแล้วมันยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีจนถึงปัจจุบันเจ้าของมันยังไม่ได้ลั่นกระสุนสักนัด ไม่ใช่ให้ใช้เท่านั้นแกพูดชัดเจนว่ายกให้บัดนี้มันเป็นของเธอแล้วทำเอาอึ้งงันริมฝีปากสั่นไม่อาจจะมีน้ำเสียงเล็ดลอดออกมาได้นึกในใจทำไมพรานไม่ใช้ปืนเองทำไมผลักภาระมาให้เธอ ในช่วงเวลาคับขันสภาวะจิตใจจึงไม่นิ่งในสมองมีแต่ความกลัวและสับสนไปหมดไม่มีทางเอาชนะภัยมืดได้แน่ไม่รู้ตัวเลยว่าสร้อยพระถูกคล้องคอมาให้อีกชนิดไม่ยอมให้เอ่ยปากปฏิเสธได้เลย รูปลอยเหลือสีองค์เด่นที่สุดในพวงทำเอาแพทรู้สึกอึ้งความรู้สึกอบอุ่นใจบางอย่างแผ่ซ่านเข้ามาอย่างประหลาดสิ่งนี้จะต้องมีค่ากับเจ้าของมากแน่จะคืนให้แต่ถูกปฏิเสธแล้วกระเถิบถอยห่าง คุณแพทเคยรับครูหรือเปล่าครับหมายถึงเข้าพิธีรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คำถามนั้นหญิงสาวตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องคิดทบทวน เคยสิดิฉันมาทางสายศีลเคยเข้าพิธีรับพ่อแก่เศียรครูฉันมีองค์เล็กๆห้อยคอบังเอิญที่พรานให้พ่อแก่กับฉันด้วย เพราะเป็นเช่นนี้เองพรานพลพยักหน้าเนิบเนิบเธอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องให้บังเอิญเป็นสายฤาษีเช่นกัน ทางด้านอารันการได้ทานเนื้อและเหล้าเข้าไปทำให้ฮึกเหิมราวกับเป็นคนละคนบาดแผลที่ถูกยิงที่ต้นแขนได้สมานในทันทีราวกับใช้เวทมนต์ความรู้สึกที่สัมผัสได้บอกกับตนเองมันช่างวิเศษเสียจริงเนื้อที่หั่นบางๆพอดีคำไม่นานก็หมดเลือดสดๆเลอะปากจนถึงลำคอยิ่งกินยิ่งหยุดไม่ได้ไม่เคยกินเนื้อที่อร่อยถึงเพียงนี้มาก่อน ยายแก่ผีปอบหัวเราะชอบใจเลือกเฟ้นเนื้อมาอีกนางเล็กๆรับคำจากแม่เจ้าลงเรือนมากระซิบกระซาบกับแม่นายทองดีใกล้รุ่งสางแล้วขอเบิกตัวชายหนุ่มขึ้นสู่เรือนหอเพื่ออภิรมย์สมสู่เป็นคู่ชื่นขออย่าถ่วงเวลาอีกเลย ทำเอาแม่นายทองดีถอนหายใจแรงเวลาหลายร้อยปีมาแล้วนับตั้งแต่แม่เจ้าสถิตณวิมานแห่งนี้ยังไม่เคยมีชายหนุ่มรายใดได้เหยียบหัวกระไดเรือนหรือว่าบุพกรรมของพ่อหนุ่มผูกพันกับแม่เจ้ามานับแต่ชาติปางก่อน พ่อหนุ่มยืนยันและจะพบแม่เจ้าให้ได้ แน่นอนผมไม่ลังเลอีกหรอก ถ้าอย่างนั้นก็จงกินสิ่งนี้สิรู้ใช่ไหมมาจากอะไรหากทำได้จะผ่านด่านทดสอบสุดท้ายแล้ว ข้อเสนอของแม่นายทองดีทำเอาชายหนุ่มอึ้งงันหัวใจมนุษย์ทั้งสองก้อนถูกต้มจนเปื่อยถูกวางในภาชนะทองคำมาวางต่อหน้าทำเอาคนที่เฝ้ามองจากบนต้นไม้แทบส่งเสียงกรีดร้องเพื่อห้ามการกระทำนั้นเขาจะรู้ตัวหรือไม่ว่านั่นคือชิ้นส่วนของปรีดากับแยม ไม่ลังเลอีกแล้วในเมื่อสู้มาถึงตรงนี้อารันคว้าก้อนเนื้อของคนใจร้ายที่ครั้งหนึ่งเคยทำร้ายจิตใจของตนอย่างสาหัสมาแล้วกัดและกลืนอย่างกล้าหาญเวลานี้เขายอมทำทุกสิ่งเพียงเพื่อได้พบกับคนรักพอกินจนหมดสิ่งต่อไปที่มองคือหญิงสาวบนเรือน แม่นายทองดีไม่คิดขัดขวางอีกแล้วเพียงโน้มศีรษะลงแล้วผายมือในลักษณะเชื้อเชิญให้ขึ้นไปบนเรือนได้ บัดนี้นางกำนันได้ไปคอยถึงธรณีประตูนั่งคอยอยู่เช่นนั้นคล้ายทวารบานเมื่อบานประตูถูกผลักออกเพื่อให้เจ้าของเรือนได้ออกมาให้ยนโฉม แสงทองอารามทำให้คนมองตกอยู่ในภวังค์อารันครางชื่อวันนาเธอช่างสวยงามเหลือเกินในชุดนางกษัตริย์เนตรกลมโตใต้ขนงโค้งดุจคันศร เนินหน้าผากอวบนูนได้สัดส่วนกับรูปพักแสดงถึงความเป็นผู้มีบุญมาก ชวีของเธอขาวอมเหลืองมีน้ำมีนวลห่มด้วยผ้าไหมรวมทั้งเครื่องประดับองค์ทำด้วยทองคำแม่เจ้าสุวรรณเกศรได้ปรากฏองค์แล้วเป็นดรุณีในวัยยี่สิบต้นๆเท่านั้นริมฝีปากอวบอิ่มสีแดงชาติเม้มน้อยๆก่อนเพเยอขึ้นเป็นรอยยิ้มอาการประหนึ่งจะคล้ายกลีบดอกกุหลาบช่อตูมเบ่งบานรับแสงแดดแรก แม้พวกพมรต่างๆลุ่มหลงบินเข้ามาดอมดม พวกบ่าวไพร่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่บ้างชราเพียงได้พบศพพักพระนางถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติแล้วตามมาด้วยเสียงโห่ร้องดังอึ่งมี่เรียกขานนามของแม่เจ้าซ้ำๆอยู่เช่นนั้นแม่เจ้ายกหัตถ์ขึ้นเป็นการปรามทอดพระเนตรไปที่มานพหนุ่มผู้โชคดีแม่นายทองดีเรียกเขาให้ขึ้นไปอย่าได้ชักช้าอารันรีบแล่นขึ้นไปก่อนถึงธรณีประตูตาต่อตาได้สบกันเป็นครั้งแรก วันนาฉันมาพบเธอตามสัญญาแล้วนะต่อจากนี้ไม่มีใครจะขัดขวางความรักของเราได้อีกแล้ว ท่านนี่กล่าวนามผู้ใดเหรอ ข้าหามีนามเช่นนั้นไม่ท่านจงเรียกนามของเราตามที่เคยเรียกเธอ ชายหนุ่มอึ้งงันไม่รู้ต้นสายปลายเหตุทำไมเธอจึงเปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้ชิดก็ให้รู้สึกทุกองคาพยพหาได้ใช่วันนาของตนเองไม่ แม่เจ้าขยับใบหน้าไปมาด้วยอาการปฏิเสธ ในเมื่อเธอไม่ได้มีนามเช่นนี้ดวงเนตรที่เคยงดงามกลับหมองเศร้าลงมานพผู้นี้ไม่ใช่บุคคลที่ตนเองเฝ้ารอคอยมาหลายร้อยปีแม้ไม่บอกกล่าวอันใดแม่นายทองดีซึ่งเป็นผู้มีฐานะแม่นมก็ล่วงรู้ได้ทันทีถึงกระแสความผิดหวัง แม่คว้าดาบมาได้สีหน้าที่เคยเรียบเฉยสำรวมแบบผู้ดีบัดนี้แยกเขี้ยวแสดงอาการเกรี้ยวกราดราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน ช่างบังอาจนักกล้ามาหลอกลวงแม่เจ้าพวกเจ้าจงไปนำไอ้เจ้าคนกำแหงหาลงมาให้จับขึงเพิดกับพื้นดินใช้ขวานจามผ่าอกควักเอาหัวใจแล้วบั่นคอสับร่างเป็นชิ้นให้สาสมกับโทสานุโทษที่ได้ทำแม่เจ้าหันหลังกลับทันทีนางกำนันที่เฝ้าตบานวานกระแทกประตูดังปังใบหน้าที่เคยงดงามจิ้มลิ้มได้เขียวคล้ำขึ้นดวงตาแข็งกร้าวส่วนนางผีปอบหัวเราะเสียงแหลมถือมีดในมือขึ้นมารอเฉือนเนื้อคนอย่างเตรียมพร้อมอยู่แล้ว อารันถูกบ่าวไพร่ลากลงเรือนมาไม่ปราณีปราศัยมุ่งไปที่กระทะน้ำเดือดพล่านมีดดาบเล่มใหญ่กำลังถูกลับกับหินหวังสับทีเดียวให้คอขาด นายบ้านกับลูกชายกลายร่างเป็นโพดหัวเราะเสียงดังกึกก้องในที่สุดเจ้าหนุ่มคนนี้ก็เป็นได้แค่ก้อนเนื้ออย่างที่คาดเอาไว้ ภาพเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในสายตาของคนบนต้นไม้ตลอดเวลาปืนในมือคงต้องเอามันมาใช้แล้วเธอมองไปที่พรานพลเป็นเชิงขอความเห็นแกพยักหน้าเนิบช้าให้ตัดสินใจไปได้เลย กระบอกเหล็กถูกยกสายไปมาไม่อาจจะมองศูนย์ปืนได้ความหวาดกลัวทำให้น้ำตาไหลไม่หยุดได้แต่บอกตัวเองยายแพทแกต้องช่วยตัวเองอย่าหวังพึ่งใครได้หากคิดจะพาทุกคนให้รอดไปจากที่นี่ ในที่สุดสายตาก็จับนิ่งไปที่ศูนย์ปืนได้สำเร็จนิ้วมือเตรียมง้างนกเป้าหมายไม่ใช่อกของอารันหากมันเลื่อนไปที่ใบหน้าของอมนุษย์ทั้งสองตนที่ยืนคุมกระทะใบบัวที่กำลังเดือดปุดส่งไอน้ำลอยขาวมัวใบหน้าเหมือนลิงใหญ่เสยะยิ้มมีเขี้ยวงอกออกมาเหมือนจะรู้ว่าถูกมองอยู่ด้วยญาณวิถีของสางป่าทันใดเสียงกัมปนาทก็ดังเลื่อนลั่นขึ้นเปรี้ยง เป้ายิงไม่ใช่อมนุษย์กระสุนได้เจาะโลหะเสียงดังแหลมทำให้น้ำทะลักออกมาจากกระทะรถถ่านไฟด้านล่างดังสู้จนดับในพริบตาไอ้น้ำพลันหายไปสิ้น ปรากฏร่างหงิกงอของมนุษย์ทั้งสองที่ถูกต้มจนเปื่อยส่วนศีรษะได้กดด้วนหายไปแล้วเนื้อแขนขาหลุดร่อนจากกระดูกที่น่าสยดสยองโดยเฉพาะทรวงอกซึ่งถูกแหวะออกจนกลวงโบ แพทสุดลงเอาใบหน้าฟุบกับพื้นห้างได้แต่เอามืออุดปากไว้ไม่ให้ปล่อยโฮออกมาทั้งสองคนต่างตายอนาถเหลือเกิน กระสุนประกาศสิทธิ์นัดนั้นราวกับสับปิดสวิตช์ไฟในงานให้ดับวูบบรรดาแขกเหรื่อได้จมอยู่ในเงามืดปราศจาก การไต่ถามแสดงความตกอกตกใจ เมื่อตั้งสติรวบรวมกำลังใจเงยหน้าขึ้นอีกครั้งสรรพสิ่งมีเพียงความเงียบได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอกับลุงพลเท่านั้นไม่อาจจะเห็นสิ่งใดได้รอบตัวมันมืดราวกับก้นเหว อาลานคุณอยู่ที่ไหนเธอตะเบงเสียงออกไปดังกังวานไปทั่วได้ยินโต้ตอบกลับมาเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองในใจตอนนี้มันห่วงแต่เขาเท่านั้นนึกขึ้นได้มีไฟฉายเหน็บเอวพอเอามากดสวิตช์ส่องลงไปด้านล่างมีร่องรอยของชุมชนที่กำลังแปลสภาพเป็นป่า บ้านเรือนหลายหลังทรุดโทรมถูกปกคลุมด้วยไม้เลื้อยจำพวกเถาวัลย์ต้นเต็งหนามขึ้นเป็นดงในส่วนที่น่าจะเป็นลานบ้านกระทะใบบัวยังวางอยู่ในตำแหน่งเดิมของมันมีสนิมขึ้นเกรอะกระสุนตัดเหล็กจนเห็นเนื้อโลหะสะท้อนแสงไฟกลับมา ที่แปลกตาไปคือเรือนไม้ทรงไทยหลังนั้นได้อันตรธานไปแล้วเหลือเพียงหมู่พุ่มพฤกษ์ใหญ่โตของพญาไม้อันสูงตระหง่านราวกับเป็นประธานของไม้เล็กใหญ่ทั้งปวงในป่าแถบนี้ ต้นตะเคียนเธอได้แต่อุทานขึ้นรู้สึกขนลุกเกลียวไปหมดทำไมมันใหญ่โตขนาดนั้นกิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปราวกับตึกทั้งหลัง ถึงเป็นคนสมัยใหม่แต่ก็เคยได้ฟังเรื่องราวอาถรรพ์นางตะเคียน ผิดแผกจากอาการของพรานพลที่ไม่แปลกใจเลยเพราะเคยประสบกับหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้มาก่อนแล้ว ในสมัยเพิ่งพบรักกับทองดีสาวชาวป่าคนนั้นในวงไฟฉายพอจ้องดูให้ดีบ้านเรือนที่ส่วนใหญ่ยกพื้นใต้ถุนสูงมีห่อเสื่อวางเอาไว้บางห่อเห็นกระดูกขาวโพลนหุ้มด้วยเนื้อหนังสีดำแล้วเธอก็ต้องอุทานคุณพระช่วยออกมาเพราะแน่ใจมันคือศพของคนที่สภาพยังครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้ามองให้ดียังเห็นกระดูกกระจัดกระจายจมอยู่ใต้พื้นใบไม้ก็มากคงเพราะสัตว์ป่าฆ่าไปมันคงเป็นภาพที่จะเห็นได้จากในนรกเท่านั้น ทำเอาริมฝีปากสั่นไม่หยุดทำได้แค่อุทานออกมาอีกหลายครั้งที่นี่คือหมู่บ้านร้างที่มีแต่ศพถูกทิ้งไว้จนเกลื่อนมันผิดจากภาพอันรุ่งเรืองที่เห็นในทีแรก เสียงหมาหลายตัวกำลังรุมกันยื้อแย่งเหยื่อใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งพวกมันทั้งเห่ากันโชกทั้งกัดกันเองหมาตัวเล็กร้องเอ๋งเอ๋งวิ่งหางจุกก้นแต่ก็ยังสู้วนเวียนกลับมาหาทางแย่งเศษเนื้อโดยมีหมาตัวใหญ่สองตัวฝังเขี้ยวออกแรงกระชากโครง แสงไฟทำให้เห็นพื้นขนสีแดงและหางเป็นพวงของหมาในพวกมันกำลังรุมแย่งเหยื่อไม่นานก็ถูกลากออกมาสู่แสงไฟ คุณพระช่วยหมาป่าพวกนั้นกำลังแย่งกินศพแพทตกใจเกือบทำกระบอกไฟฉายหลุดจากมือเมื่อภาพที่เห็นนั่นคือร่างของคนหรือครั้งหนึ่งเคยเป็นคน กำลังไฟฉายแรงพอทำให้เห็นรายละเอียดได้ในระยะไกลพอเดาได้ไม่ยากดูได้จากเศษเสื้อผ้ากับผิวหนังที่กำลังถูกหมาใหญ่สองตัวยื้อแย่งกันอยู่ตัวหนึ่งงับหน้าท้องอีกตัวดึงลำไส้ทั้งพวงออกมายาวเป็นวาไม่กี่อึดใจก็ขาดผึงหลุดจากกันจนท้องของศพกลวงโบอย่างน่าสยดสยองทำท่าจะคาบหนีแต่ก็ถูกหมาหลายตัวเข้ารุมแย่งสภาพโกลาหล เปรี้ยง ในที่สุดเสียงปืนนัดประกาศสิทธิ์ก็ทำให้พวกหมาวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปแต่หาได้ไปไหนไกลไม่ แพทยิงปืนขึ้นฟ้าหวังขับไล่สีหน้าของเธอขาวซีดหายใจหอบแรงเรื่องความกลัวเธอได้ข้ามขีดจำกัดมาแล้วที่เหลืออยู่คือความบ้าบิ่นเท่านั้นหมานรกพวกนั้นไม่ได้ไปไหนไกลเพียงไม่กี่อึดใจก็เข้ามาคาบชิ้นส่วนศพแล้ววิ่งหายไปในความมืดพวกที่เหลือเร่งติดตามไปเสียงเห่าหอนดังขรมขึ้นอีก พรานพลนั่งนิ่งเพียงสะกิดให้เธอฉายไฟดูให้ทั่วภายในรัศมีร้อยเมตรมันค่อนข้างโล่งจะมีมุมอับก็เพียงสิ่งปลูกสร้าง ไม่นานก็เห็นสัตว์กินซากประจำป่าได้คืบคลานออกมาได้แก่ตะกวดอีเห็นชะมดที่กำลังจัดการกับท่อนกระดูกที่เหลือเศษเนื้อเพียงเล็กน้อยประทังชีพพวกมันได้ต่างจากหมาในที่กินทิ้งกินขว้าง แล้วมือไฟฉายก็สั่นอีกครั้งเมื่อเห็นหมีควายตัวหนึ่งอยู่หลังกอไผ่สภาพป่าโปร่งมันกำลังบดเคี้ยวอาหารกระดูกกับเส้นเอ็นถูกขบแหลกจากกรามอันทรงพลังพอต้องแสงไฟจึงหันหน้ามาดวงตาข้างหนึ่งของมันโบเป็นหมีแก่ขนจึงมีสีฟางมาก ที่หันมาเพราะมีหมาในอีกสองสามตัวทำท่าจดจ้องจะเข้ามาเลยถูกไล่ขับเสียทีก็กระเจิงไป ศพที่กำลังถูกชำแหละน่าจะเป็นเด็กเพราะมีขนาดเล็กเหลือเพียงเนื้อติดกระดูกหมีใหญ่ใช้ขาของมันหิ้วไปมาเพื่อหาที่กินได้สะดวก หญิงสาวเอามือปิดปากดวงตาปริ่มจะร้องไห้เมื่อนึกถึงเด็กผู้หญิงที่อุ้มลูกหมาเมื่อตอนหัวค่ำเธอวิ่งขึ้นบ้านหลังนั้นไปบ้านหลังเดียวกับที่เจ้าหมีแก่ไปลากศพมากินแล้วศพจะเป็นใครอื่นไปได้ถ้าไม่ใช่เด็ก